หนูแดง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีสวัสดีจ้าทุกคนทุกคน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ บุญธรรมนำโชคเด้อครับเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มา
พี่น้องไอ
ได้มาแล้วค่ะได้มาแล้ว
ได้มาแล้วบ่เลขทูปน้องลำไพน่ะ
พี่น้อง นั่งถาโซโลเซเลียอยู่ไหนแม่
ฮะ
เพิ่นน่ะนั่น อัน338จ้า338
เลข
338เลขทูปบ่
เลขทูปครับ
แม่น338เลขทูป
เพิ่นจุดแล้วแม่นบ่
หยุดแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอาจังได๋
ระว่างแคปหน้าจอเพื่อเป็นก็ได้ไปส่งไปให้เนี่ย
โอ้
เทียบหน้าจอบ่เป็น
<laughs> เราแคปหน้าจอบ่เป็น อันนี้โทรสายตรงเนาะ
จ้าสายส่ง
บ่หันนั่นโทรอันแม่เจอไปกับแม่หนูแดงบ่ได้รับเนาะ
แม่นั่นเพราะว่านั่นแม่อันให้เขาอยู่ได้ให้เขาอยู่ว่าเขาสาฟังมาเสียง
โอ้
กอกเขาอยู่
ก็เขาอยู่ ให้เขา
แม่บอกเขาอยู่เนี่ย
ครับเอาจังซี่ครับแม่หนูแดง น้องลำไพ
จ้า
มีเลขความฝันคือ90แม่นบ่ครับ
แม่
แล้วก็เลขทูปนี่ 338
ครับ ค่ะ338ค่ะ
ครับเพิ่นนี่น้องลำไพเพิ่นมักตัวใดครับผมงวดนี้เพิ่นมักตัวใดเพิ่น
เพิ่นได้บอกกับแม่บ่
เพิ่นการค่าแม่นเพิ่นซื้อเพิ่นได้ซื้อ อัน83กับ มันเป็น338เนาะค่ะมาใส่33กับ38กับ90แม่จ้ะอันที่เพิ่นสิซื้อแหม
ครับ ครับ
อืม
แต่ว่านอกนี้จากนั้นก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ
เพิ่นได้บอกอีกบอกครับผมได้บอกแม่อีกบ่เพิ่นว่าสิซื้อตัวใดแน่
บ่เพิ่นบอกแค่นั้นเพิ่นได้เท่านั้น
338เนาะเลขทูปเนาะครับ
สรุปแล้วก็คือ338
ยามเมื่อคืนเพิ่นถึกเลขลาวที่เลขอหย่างว่าเลขทูปเพิ่นพันมาหันสี่ค่ะ
เลขเรา
อืม
เลขลาว
514 4ผ่านมาคืนนี้
สี่
อ๋อถือเลขลาวอีกแล้ว
ถึงเลขลาวที่ว่าทูปอยู่ไปผ่านไปเมื่อกี้
อืม
ถือสูงวดเลขลาวน่ะงวดก่อนก็ถือ3ตัว
ถึกทุกงวดงวดก่อน
ป๊าด
ถือสูงวด
ก็ถึก
ครับ
เลขไทยกับเขาเลขเล่ากับเขาพี่น้อง
เอาสรุปแล้วตัวเลขของ น้องลำไพนี่ก็คือเลขที่เพิ่นฝันนี่คือ90แล้วก็
90กับ338ค่ะ
เลขทูป338
แม่น
เอาพี่น้องก็ไปตัดเอาเด้ออันนี้เพิ่นบ่ได้ให้หลายตัวเนาะเพิ่นให้ซ้ำนี่เนาะแม่เนาะ
อาจารย์เพิ่นให้เท่านั้นเพิ่นว่าเว้าอีหยังให้ฟังอีกแล้วเนี่ยมีเท่านั้น
เอา น้องก็หัวแต่ออกจากโรงพยาบาลมาเนาะ
ค่ะ
เพิ่นหัวจะออกมือว่างสายๆจ้ะ
อ๋อ ออกวางสายๆเพิ่นก็มาจุดธูปให้เลย เอาพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับ338ก็ไปตัดมามันก็บ่มีเลขหยังได้ล่ะก็มีแต่3883แค่นั้น <laughs> แล้ว
33 เด้
จ้า 338 83 3 3
ก็ 33 ก็ได้
สาม
แล้วก็ เลขที่น้องฝันก็คือ90 ก็มีแค่นั้นเนาะ
ค่ะ
90เนี่ย90
เอา โทรศัพท์กับว่าอยากให้เบิ่งธูปที่น้องจุดพุ่นล่ะแต่ว่าแม่บ่ได้ส่งมาให้เนาะส่งบ่เป็น
338
ครับ
38
338
จ้าเท่านี้นะคะ
ไทยบ้าน ถ้าบ้านก็มาถาม
จ้า
38 แล้วก็ 33
ถ้าบ้านก็มาถามเหมือนกัน
เออไทบ้านมันกำลังมาถามพอดี
คุณแม่ถึงมาจากงวดละ
ตัว
4538
จ้า
อืม
คุณแม่เจ๊ตังถามนะค่ะถึงมาจากงวดละค่ะ
จ้า อ๋อถือมากับเป็นปีแล้วจ้าปีกว่าแล้วทุกงวด
ป้าดตัวเลขได้มาแต่ไสเนาะค่ะ คือหมานแท้
อ๋อลังเทื่อเพิ่นกับฝันเอาลังเทื่อกับจุดธูปถือแน่เขาแน่แต่ว่าก็ถูกทุกงวดนะ
แสดงว่าภูมิเจ้าที่ดีเนาะค่ะเนาะ
<laughs> เพิ่นก็ เฮ็ดเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องสิเพิ่นเลยสิรู้สิ
เพิ่นก็สิมีองค์มีหยังอยู่น้องลำไพนี่
น้องลำไพมีองค์
อ่า อ่า
งวดที่แล้วได้700,000แต่งวดบางหัน
งวดที่แล้วได้700,000 งวดว่าหันนี่เกือบล้าน
งวดบางหันได้หลายกว่า 700,000 อีก
ป้าด
แต่เพิ่นบ่บอกว่า
แต่
ได้เกือบล้าน
แม่นบ่
ว่างวดนี้ก็ได้ตัวนี้ละ338กับ90
ค่ะ
เอาพี่น้องเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะ
แค่นี้
อ่า
จ้า
ครับผมอ่ะโอเคครับผมแม่เนาะ
เอาขอบคุณแม่หนูแดงหลายๆครับผม
แม่ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
ฝากบอก FC นะคะค่ะให้กำลังใจเสมอ
ครับ
ครับอันน่ะ
จ้าป้าดสุดยอดค่ะขอบ
แม่หนูแดง
โอเคครับผมเอานะครับก็เป็นกำลังใจให้
ครับผม
น้องลำไพเนาะให้หายไวๆนะครับ
ระวังละ
หายไวๆนะคะขอบคุณ
ครับผมขอบคุณ
โอเคเนาะ
หลายๆ
ครับ
ครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นตัวเลขโค้งสุดท้ายของน้องลำไพจริงๆนะครับ
เด้อคุณแม่ ที่
สุดท้ายว่ามันเรา
ว่าเขาจะตามได้นะครับ
มีไว้เรียนอยู่เนี่ย
พยายามโทรตามเราก็เพราะว่าแม่น้องหนูแดงนี่เราก็บ่ค่อย ฮู้เรื่องโทรศัพท์ปานใดเนาะอยาก วิดีโอคอลเราก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะเราก็บ่เปิดภาพเฮ็ดหยังบ่เป็นเนาะที่จริงแล้วนี่ก็อยากให้FC ท่านผู้ชมได้รับชมเบิ่งว่า ตอนโทรหาแม่หนูแดงเนี่ยว่า เราได้เว้ากับลูกสาวจังใดส่งเลขธูปอยากให้ ปกติแล้วถ้าแอดมินได้ไปตามที่บ้านของแม่หนูแดงเนี่ยเราก็จะเอาเลขธูปให้เบิ่งเนาะแต่ว่าอันตอนนี้ให้ส่งมานี่เลขธูปนี่ส่งมาให้เบิ่งบ่ได้แต่ว่าตัวเลขแม่หนูแดงก็บอกให้ฟังแล้วเนาะก็เป็น ตามนั้นเนาะครับตัวเลขของน้องลำไพนี่ก็บ่ได้หลายตัวนะครับแต่ละงวดแต่ละชุด แต่ละงวด <laughs> บอกไปบอกมาสิลงคำบอกเอาพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับมักชอบจังค่อยเอานะครับผู้ที่เป็น FC น้องลำไพอยู่นะครับหลายๆท่านขอเบอร์โทรน้องลำไพเนาะเพิ่นบ่ให้เนาะแอดก็มีเฉพาะเบอร์แม่หนูแดงแม่ของน้องลำไพเท่านั้นที่ สามารถที่จะติดต่อกับ น้องลำไพได้ก็คือแม่หนูแดงเป็นผู้ประสานให้เป็นสื่อกลางให้เพราะว่า น้องลำไพนี่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพเนาะแม่หนูแดงนี่อยู่ที่บุรีรัมย์เนาะ แต่มื้อนี้แอดมิน โทรหาหลายเทื่อตัวเลขได้เอาจนได้ครับพี่น้องแต่ว่าอาจจะช้าแน่จักหน่อยก็เฝ้าๆจักหน่อยเด้อครับเด้อเพราะว่าการนำเสนอนี่ก็อาจจะช้าแน่เพราะว่าเราติดต่อได้ช้าจริงๆแอดมินมื้อนี้โทร 2-3 รอบนะครับได้แล้วนะครับตัวเลขตามนั้นเด้อบ่ได้เขียนให้เบิ่งครับพี่น้องขึ้นหน้าจอให้เบิ่งครับมักชอบจังค่อยเอาบ่มักบ่ชอบ เบิ่งแล้วกับมันผ่านเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ
เพิ่นเน้นตัวใดครับน้องลำไพตัวเน้นเพิ่น
53ครับ
53
ครับ
ครับ
53หรือ 83บ่จำบ่ค่อยได้ว่าหั่น
83 53เนาะครับเนาะ
83 53นี่ล่ะ
ครับ
บ่แน่ใจเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวแอดจะไล่เบิ่งคลิปแล้วก็จะลง ตัวเลขให้เบิ่งหน้าจอเนาะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย น้องลำไพบอกตัวชอบคือ90
90ตัวชอบมาก
ก็มี90กับ83หรือ53นะว่าหันเอาอัดคลิปไปว่าหันยังจำบ่ได้พอมาเว้าอยู่ก็หลงแล้วเดี๋ยวจังเนี่ย
338 บ่ครับ
338ประมาณ53
โอ้บ่แม่น53บ่แม่น 53 83 83ครับพี่น้อง83กับ90แค่นั้น
โอ้ย
แล้วก็มีตัวหนึ่ง
83
ติดตั้ง
33ทำเด้อ
กับ90ให้33กันไว้เพื่อกันพลาดเนาะครับเพื่อบ่ได้เสียเที่ยวครับ
แม่น โอเคเนาะครับเนาะ 83เด้อพี่น้องบ่แม่น53 90แล้วก็ 83แล้วก็ตัวกัน 33
ครับ ครับ มีแค่นี้เนาะครับเนาะ
ครับผมน้องลำไพบ่ได้ให้หลายแต่ละงวดโอเคนะครับเนาะ
อ่ะ ครับครับ
ครับผมครับสำหรับที่นี่ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญกด
อ่ะครับ อ่ะเป็นตัวเลขแนวทางของน้องลำไพนะครับงวดที่แล้วได้ล้านกว่าบาทนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็ไปเป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพิ่นเน้น3883 9009นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคๆมั่นๆเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
เขาเอา ว่าได้53
นั่น เพิ่นฝันได้
บ่รับเดี๋ยว
เพิ่นมาขา115บัดนี้เลขธูปเพิ่นจุดได้154
บ่รับต้องโทรสายตรงละ
ครับเพิ่นก็ทุ่มเอาอย่างคัก
ต้องโทรสายตรงละ
ทุ่มเอาอย่างคักแล้วครับ งวดนี้ก็ รอ
รอสรุปเลขทูปนะคะเนาะ
แม่นครับ
แม่น
เลขธูป
เสียงดังนิดนึงนะคะเพราะว่า อยู่ใกล้
โอ้เงินเบิดพี่น้องโทรศัพท์อ่ะเอายืมก็ยืมจ้า20 บาท
อืม
ปกติน้องลำไพเพิ่นให้มาเบิดปีเลยแมันบ่
แม่นแต่ว่าก็ได้ตามแน่บ่ได้ตามแน่ก็
งวด ครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้เท่าใดครับ
51กับ63มันล่ะเพิ่นก็ได้
51กับ63
เพิ่นได้เกือบล้าน อ่ะ
ล้านแตกตัวเนี้ย
ที่จริงมื้อเช้าเฮาโทรไปเที่ยนึงแล้วแต่ว่าน้องลำไพเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลมาบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะจุดบ่ธูป
ครับ ครับ
แม่หนูแดงบอกว่าให้โทรมาใหม่เด้อก็
ตอนนี้กำลังโทรตาม
เดี๋ยวเราสิรับบ่นี่
ครับอ่ะรอแป๊บหนึ่งเด้อครับเด้อ
เด้อจำเด้อ ไอ้ทำ
ครับ
หาน้องลำไพอยู่ติเนี่ย
แม่นครับ ใจจดใจจ่ออยู่เพิ่นน่ะเขาบนล่างเนี่ย
แต่จดใจจ่ออยู่ติ
หลายๆช่องเนาะ
ครับ
รอตัวเลข
ไอ้ทำมื้อนี้เนาะ
น้องลำไพ
บุญธรรมนำโชคครับ
เหมือนทำนำโชคเด้อนี่ครับ
อย่าลืมติดตามนะทางช่อง
แต่เฮาก็ติดต่อน้องลำไพ
YouTube และทางเพจ Facebook นะครับบุญธรรมนำโชค
บ่ได้โดยตรงเนาะ
<laughs> โอ้เปลี่ยนไป
เฮาก็ติดต่อแม่หนูแดงถ้าเบิ่งเราสิรับสายบ่นี่